ต่างคนต่างเกิดมาในโลกนี้แล้ว ต่างคนต่างสร้างบุญกุศลมา มากบ้างน้อยบ้าง มันจึงไม่เหมือนกันเนี่ยมนุษย์เรานะ เพราะฉะนั้นทุกคนต้องให้ นึกถึงบุญวาสนาของตน อันบุญวาสนาหนหลังถ้าตนไม่นึกถึง มันก็ไม่เกิดขึ้น ดังนั้นต้องนึกถึงบุญวาสนาหนหลัง ที่ตนทำมา ไม่ใช่ไม่ทำความดีมาแต่ก่อน คนไม่ได้ทำความดีมาแต่ก่อนนะมันไม่ได้เกิดมาเป็นคน ผู้ใดเคยทำความดีอย่างไรมา เกิดมาชาตินี้มันก็ชอบทำความดีอย่างนั้น เช่นเคยเป็นนักบวชมาแต่ชาติก่อน เกิดมาชาตินี้มันก็พอใจ ในความเป็นนักบวช นิสัยเดิมนั่นมันติดมา คนที่เคยครองเรือนมา มีใจผูกพันอยู่กับการครองเรือน เกิดมาชาตินี้มันก็ชอบใจในการที่จะครองเรือน แม้จะยากลำบากอย่างไรก็สู้ เนื่องจากว่ามันชอบใจ นี่แหละ ความดีต่างๆนี่ต่างคนต่างทำเอามา คนละอย่างคนละเรื่องกัน ไม่ใช่อย่างเดียวกัน เพราะฉะนั้น บุญกรรมเหล่านั้นมันจึงมาตกแต่ง ให้ ผิดแผกแตกต่างกันไป ตลอดถึงร่างกาย ก็ไม่เหมือนกัน ดวงจิตก็ไม่เหมือนกัน จริตนิสัยนะ ไม่เหมือนกัน บางคนก็ นิสัย ไม่หนักแน่น เรียกว่าเป็นคนมีนิสัยใจคอ เลาะแหละ อ่อนแอ ทำอะไร ให้เข้มแข็งไม่ได้ เพราะ กำลังใจนั้นมันอ่อนแอ บางคนก็มีใจคอหนักแน่นเข้มแข็ง